สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะแนวทางของวันจันทร์วันที่สามเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมาพบกับแนวทางของแอจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาของวันที่สามมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบกันก่อนจะสำหรับแนวทางของเฮาจ้า สำหรับสูตรเด่นให้ศูนย์กับสี่วิ่งลู่จากกันเด่นสองสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะ ผลหกตัว หกสี่สามเจ็ดสองห้าสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะเข้าสองตัวล่างสูตรหกตัวล่างชุดหกตัวมาหกสี่เข้าสี่หกจ้ะ เด่นสี่มา อันนี้คือล่างชุดหกโตพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจสิแตกต่างกันไปเนาะบ่อาการเนาะจ้า สำหรับสองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาจะคือสามเจ็ดของเฮามีสองเจ็ดสี่เจ็ด เข้ามาสามเจ็ดสำหรับล่างชุดสี่ตัวของเฮาเนาะสามตัวบนจะเจ็ดสองห้าสำหรับสองห้าชุดกันเด่นสองมาโตเก่าจ้า โตเก่ามาวันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้ขามโตเก่าเบิ่งมาโตเก่าได้อีกสองห้าโอ้โห มาแล้วมาได้อีกแต่สำหรับแนวทางบ่แน่บ่นอน ก็ขามได้ล่ะขามสองหามาตัวเก่าเบิดเลขสิออก ลาวพัฒนาช่วงนี้จับทางยากค่ะ สองเดือนดีเนาะช่วงนี้สองนี่มาคักมาแน่อีหลีโอ้โหสุดๆเลยสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดกับสองสี่สี่สองหนึ่งสองเนาะ วันที่ ยี่สิบเก้ากับศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์มื้อนี้สองห้ามาโผล่อีก สำหรับโตเก่าก็ขามไปอีกต่างหากโอ้ถ้าบวกขามก็น่าสิได้อยู่เนาะ สำหรับแนวทางของไอ้จอยช่วงนี้อาจสิจับทางยากเด้อจะสำหรับลาวพัฒนาจะเบิ่ง การออกผลลักษณะแบบนี้คือจับทางยากแน่นอนสำหรับแนวทางก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับแนวทางจะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็ มีหลุดจ้าเปรียบเทียบวิเคราะห์กันเบิ่งอีกที่หนึ่งละกันจะก่อนสินำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ลงให้สองสูตรคือเก่าจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจะมัดรวมกับ สำหรับมัดรวมก็คือสูตรเดิมสูตรหลักเนาะแล้วก็สูตรเม็ดเดียวจะเม็ดเดียวให้เด่นวิ่งรูดโตเดียวจ้ะหรือว่าเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะ สำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้เลขเด่นให้ ห้ากับแปดวิ่งรูดจ้ะ ห้าห้าแปดแปดคือเบิ้ลเลขเด่น สายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า จับคู่เด่นห้า ตัวเก่าตัวนี้หาสำหรับหาสองนี่สองหาหาสองมาสองมือติดแล้วเนาะมือนี้ได้หาตัวเก่าฮะ หาหก หาเจ็ด หาแปด หาเก้า สำหรับเด่นแปดจ้ะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองกันเด่นเจ็ดมี เจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดียวกันจ้ะ สามตัวบนเจ็ดห้าแปด สำหรับตัวเน้นจะสามตัวบนลาวพัฒนามื้อนี้เน้น เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดห้าแปด กันเจ็ดแปด แปดศูนย์ แปดสองสำหรับเด่นหารุ่นหาเน้น หาเจ็ด หาแปดเบอร์เลขเด่นห้าห้าแปดแปดเน้นแปดแปดละกัน มื้อนี้ถือว่าเป็นแนวทางมือแรกของสัปดาห์เนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ขอมาปังๆเด้งๆโตเน้นโตจ้อละกันจ้าเอาเปรียบเทียบกันเบิ่ง เบิ่งได้เนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้าขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า